สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ เฮ้ยหยะเฮ้ยหยะ มาเด้อพี่น้องนะกำลังตั้งเวทีครับผม เฮ้ยหยะเฮ้ยหยะ เฮ้ยหยะเฮ้ยหยะ บรรยากาศคืนนี้รับรองว่า ป้าสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว สุดแสดง จวดจาดฟาดบึ้ม ครับบรรยากาศนะครับโอ้ลมหนาวคือสิเป็นไข้แล้วพี่น้อง บ่รอดดอก ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อ <coughs> สาวหน่อยสาวน้อยก็นอนมารับไปได้ สาวอนามัยสาวอบตครูผู้นั้นล่ะ โอ้ย บ่รอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เป็นหวัดแล้ว
สักวันสักวัน
เออ
สวัสดีค่ะ
บ่รอดแล้ว
เอาไปยัง
เป็นหวัดแล้ว
เว้ยฉันนั่งคักไอจ้ะวะ
นอนตากลมบั่งหนึ่งโอ้
ไอ ไอพอไอแม่ไอ
อย่าบอกนะว่ายูโรมันนอนเทิงรถ ไอ้โป ยูโรมันนอนเทิงรถติ โอ้ เพิ่นได้ลูกไผ่ใหม่เนาะ พู้น
เพลงน่าเจียวผัวฉัน
อ้าว อีหลีติสาม แหม
ลูกชายมีบ่เอาเนาะเจียวผัวเฮาแม่
เออ คือบ่เอาลูกชายน่ะ
เขาบ่เอา
โอ้ โอ๊ย เจ็บคอ เป็นหวัดแล้ว เป็นหวัดแล้ว กำลังตั้งเวทีนะครับ กำลังตั้งเวทีนะครับ การ มาดาม <coughs>
เอาคือว่าได้ของรถตู้ไม่ ใช่
ผ่านแล้วรออนุมัติ โอ๊ะ รอเขาแจ้งไปเอาแค่นั้นเอง ยื่นเอกสารไป สามสี่มื้อแล้ว
นะครับ
ขับเองตั่วเนาะ ข้อยขับเป็นอยู่
ไม่ได้สินอนครับ
เออ ก็ค่อยเป็นค่อยไป เจ้าขับเป็นบ่ล่ะ
ว่า
ฮะ <coughs> โอ๊ย เป็นหวัด
เป็นหยัง
นอนอยู่หั้นเป็นหวัดแหม
เออหนาวแห้งมา
มันหนาว โอ๊ย มีแต่เงินใหม่ใหม่
โอ้ยไม่กับบ่แม่นดอกเอ้าขอบคุณหลายๆยาย
ยืมแหม
<laughs> เฮ้ยกระบอกพยานมีหลักฐานมีอยู่
ก็ เออ เดี๋ยวคืนตั่ว บ่แม่น
คืนคืน
ขอบคุณนี่มันให้เดะน่ะ
ขอคือขอยืม
<laughs>
นี่ให้กินพร้อม
โอเค โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ สวัสดีครับผม
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ท หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ